ยบันนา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 ลูกลิงน้อยบันนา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 ลูกลิงน้อยบันนานา บานานา รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าอียาอียาโยขี่รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าอียาอียาโย ปูนปูนจึกกระฉักปูนปูนจึกกระฉักอะปูนปูนจึกกระฉักปูนปูน ยิ้มหล่อทีหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อคาโลไม่มีปัญหา นาเปลี่ยนดูเนี่ยครับสวัสดีครับผมชื่อคาโลไม่มีปัญหา ร้านหนูสิไปใส่ก่อนตอนเนี้ย ร้านหนูสิเอายัง <laughs> ทุกคนซอยหนูแน่พี่ๆเขาคิดถึงหนูนะลูก วันนี้ป้าไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าเอาหลานให้ยายนวด ยายนวดนวดเพราะว่ายายขาปิก ยายเจ็บขา ตัวมือ ตุงตุงตุงตะตุงตะจึงจึงตะตึง ดึงดึงดึงเด้งดึงดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงเออดึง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  เดี๋ยวนี้ไปเดินหนูต้องใส่เป้อุ้มแล้วทุกคน ปวดแขน จะไปไหนเรียกยายเลยยายครับ ยายครับ เด็กอยากเดินแล้วครับยาย <laughs> เรียกยายฉี่ลูก ดึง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  ร้านโนสิไปแล้วทุกคน แม่ แม่ เอาเหรอ <laughs> น้องพึ่งเอาที่กัดมาให้น้องหน่อยดิ ไอปลาสีส้มๆอ่ะที่คาโลชอบกัดอ่ะ บนางแล้วแมนบุยูซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่พึ่งไปเอามาให้ลูกเดี๋ยวพี่พึ่งไปเอาปลามาให้ก่อน ป้าขอกินนมก่อนนะ จำมั่มมากครับ นี่ไงของเด็กครับ แล้วก็ทำตก <laughs> โอเค อ่ะนั่งอยู่ทีนี้สิยูได้โดนปันไดอ๋อชงไฟเบอร์แล้วมันตกตะกอนสีดำข้างล่างพี่นั่นแหละค่ะผงที่ทำให้เราถ่ายสีดำๆที่เป็นผงดำๆก็คือเป็นผงพุนนะคะคุณพี่กินเข้าไปให้หมดเลยนะ แบบเฮ็ดให้มันฟูๆขึ้นแล้วก็โยกกินได้เลยนะคะอันนั้นเป็นผงพุนนะ ผงพุนจะเป็นสีดำนะคะบอกพี่ๆหน่อยอันนั้นผงพุนนะเพราะว่าไฟเบอร์ทุกรสชาติจะมีส่วนผสมของผงพุนทุก ทุกรสเลยนะคะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวหนูลงตะกร้าก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขยับกล้องเข้ามา เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ อืม เราเททิ้งพี่มันผงพุนตะกอนดำๆอ่ะ มันเป็นเอ่อผงของลูกพรุนนะคะที่เขาสกัดอ่ะอันนั้นแหละทำให้เราถ่ายเลย <laughs> บางคนตกใจว่าตะกอนอะไรอ่ะแบบ มันอันตรายหรือเปล่าผงพรุนนะคะทุกคนอ่าผงดำๆอ่ะ ดึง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 เจาะดึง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 ชะบอยู่ซื้อแล้วร้านหนู โอ้ เห็นนกก็เปล่า นกบิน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 มาหาคาโลอย่างนี้หรือเปล่า นกเรนกเขา บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง แต่ถ่ายง่ายสุดๆจาก เป็นคนท้องอืดไม่ถ่ายเห็นไหมหนูบอกแล้วไฟเบอร์คือยืนมาก ใช่ นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเรา ได้แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวผู้ร้องกลับจุกูจุกูฝากหอมน้องนะจ้า
แดง
<laughs> อุ้ยแกงกิน
ได้แกงนึงละเด้ บอกบัวแม่ซื้อบอกบัวมาให้สองหน่วยน่ะพอดี
แมน เออแกงแซ่บักบวบแล้วกับพักอันชะอมแม่แซ่บเด้ทุกคน
เออ น่ะ
เฮ็ดอัน
ผักชะอมก็มี
เฮ็ดขาวเออเฮ็ดคอนขาวแม่
ดอกบัก ดอกพอดีอ่ะแม่แม่ไป แม่เลยไปเก็บนี่
อืม
ดอกซ้ำนี่
เบิ่ง เห็นใจแหม่ม <laughs> แกงกำลังแซ่บเลย
เพิ่น นี่แม่น
นี่
ได้ถุง ได้เนี่ยได้แกงหนึ่งพอดี
เด็กน้อย
<laughs> มือเดียวได้นี่ มือเดียว
อยู่ย้อนอันนี้บืนสิไปว่าซั่น
ที่ไปใส่มันแดดอยู่ยายพอมึงแล้วชิงชายังแดดอยู่
อยากอุ้มเดคาโลหน่อยมันหัวกะสิโมงครึ่ง ฮัลโหล
<laughs> หาโมงกินข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วป้าพาไปโอเคไหม
กินข้าวแล้วจังไปเที่ยว
กินข้าวเสร็จแล้วป้าพาไปนะ อืมลูกท่านย่าอัลโลเนี่ยทุกคนคือเป็นจังชี่ ลูกย่าโลเนี่ยคือเป็นจังชี่ คือเป็นผู้จังชี่ คือเป็นตาขั้นแขวแท้ <laughs> เอาทำรถให้พี่ๆดูสิรถมาไหน ไหนรถใหญ่รถใหญ่มาเร็ว โอ้นกเขา บินข้ามเขาไม่ใช่นกเรา ได้แต่แลมอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายันมาแล้วครับ ยายันมาแล้วครับน้าปิมก็มาครับทีนี้คนเลี้ยงเต็มบ้านเลยครับ ใช่ ใช่ยายันมาเลี้ยงเด็กช่วยนะแม่ไม่อยู่นะ ยายันมาช่วยยายแหม่มนะ น้ำลายไอ้เปียกมาแล้วร้านหนูโอ้ย ในห้อง A B C โชว์พี่ๆสิ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เย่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  เย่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  แต่ก่อนนี้อันอุ้มอยู่จังใดกะอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวนี้นี่มีความต้องการเป็นแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเด็กเปียกหมดเลยอ่ะแม่ น้ำลายเด็กน้อยเต็มเลย
หัวหัว
ว้ายว้ายพุงออกพุงออก เบิ่งแม่ล่ะ โอ้ย นกเขาว่าบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองนี้เต้นเอง ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บเอ้าเอ้าตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ร้องกับจุกกูจุกกู กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองช่วงคาโลโชครับ
เอา
ตากระจ้องแลมองเพราะบ่ได้แนวกัดนี่บ่อยู่เด้ทุกคน
เฮ้ย
เพราะในกองมีหอยปลาปูเยอะเยอะ
โคตรยุบละ
กาบกาบกาบ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ออกมาดู
เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดูเพราะในคูละมีหอยปูปลาตดหรือเปล่าเด็กป้าเหม็นอะ หรือป้าร้อน เขาโลตดเหม็นเหม็น
ตดเหม็นขี้เหม็น
ขี่บักไลเมื่อเช้าเนี่ย
ตดเหม็นขี้เหม็นพร้อม
นกเขาว่าบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองเขาฮัลโหลตัวโตกว่าป้าแล้วกับยายแล้ว
อุ้มบ่แกนแล้ว อุ้มบ่แกนแล้ว
ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ร้องกับจุกกูจุกกู กินข้าวเยอะแล้วไงใช่ ใครว่าคาโลตดเหม็น <laughs> ตบเหม็นขี้ก็เหม็น แต่ป้าก็เก็บเหมือนเดิม ใช่ไหม ป้าก็เก็บเหมือนเดิม อืมถ้าหนูว่าเหม็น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 ได้สินั่นหัวว่าสั่น ใช่ไหนเหม็นขี้ยังไงเหม็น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 ขี้เด็กเหม็นขี้เด็ก <laughs> ไหนเล่าให้พี่ๆฟังสิ เล่าให้พี่ๆฟังสิแม่ไปเที่ยว แม่ไปเที่ยวครับ แม่กับป๊าป๊าไปเที่ยวครับไปหลายวันเลยนะ แล้วแม่ก็ร้องไห้หาคาโลตั้งแต่วันแรก
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เป็นพี่สาวเป็นเพื่อนครับ
ฮัลโหลเซยนะลูกนะ
เป็นเพื่อนครับ
ฮัลโหลเซยแล้ว
คาโลไม่รู้เรื่องเลยครับพี่ๆแม่ร้องไห้คิดถึงเด็กโทรมาทุกวันเลยใช่ไหมโทรมาวันละหลายรอบเลยแม่กับป๊าป๊าน่ะ ขนาดอัน หนูบ่แม่นพ่อแม่นแม่ไปบวชซื่อๆหนูยังคิดฮอดเลยทุกคน ยิ่งแบบยิ่งได้เลี้ยงอ่ะจะยิ่งรักเพราะว่าเราแบบได้อันนั่นอันนี้สิแม่ทุกคน มันแบบพอได้พอได้อันนี้ล่ะกะฮัก ขนาดหมาเรายังรักเลยอ่ะทุกคน เนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยบืนไปใช้อีกน้อเนาะเด็กน้อยเนี่ย
ว้าย
คุณ
ว้าย
จะป้าแป้งจะอุ้มหนูไม่ไหวแล้วลูก <laughs> ใช่ ป้ากับยายนี่เปลี่ยนกันมาสั่น
ไอหมูอูด
น้องงอแงบอจ้าบอค่ะอยู่จังซี่ล่ะ
ไอหมูอูดอูด
ให้ได้ย้ำมัน ให้กินนม
ตื่นมาว่าไปเห็นหมูยิ้มเปย
<laughs> เออคาโลไม่ค่อยร้อง พูด ร้องส่วนมากร้องแบบนี้ล่ะค่ะ <laughs> ร้องกรี๊ด <laughs> อืม เออเออเออ
โอ้ยมวนยังนะลูกพี่ มวนยังค่ะ
นกเขา บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง ตัวเมียที่ปีกปั๊บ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 อย่างนี้เลยนะ เลี้ยงง่ายใช่ค่ะ อืม ดึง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 อย่าทำให้มันตกนะลูกนะ เออเพราะท่านที่พี่ๆบอกว่าไปซื้อที่ห้อยมายังไม่ได้ ไปซื้อเลย น่ะบ่ยอมนั่ง สิยืน <laughs> เออเอาเอาเบิ้ง ว่าให้พี่ๆฟังเบิ้งไม่ได้กินข้าวกับยังน่ะ เออ พออีแม่ใจจะขาดแล้วมั้ง <laughs> สิคิดทอดมาหน่อยแม่นค่ะ มื้อเช้าก็โทรมาแต่เช้า เออ นี่ละจังซี่ล่ะทุกคน โอ้ย เออบอกพี่ๆสิป๊าป๊ากับแม่ไปไหน ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับแม่กับป๊าป๊าไปเที่ยวญี่ปุ่น
เดี๋ยวอีกห้าปียายกับป้ากับหลานก็จะไป
ป้าแป้งจะอุ้มไม่ไหวแล้วใช่
ห้าปีเราจะไปนะลูกเนาะ
เออ
คาโลโตก่อน
ดูน้องเลี้ยงง่ายมากไม่เห็นร้องไห้เลยอารมณ์ดีตลอดมีบ้างละค่ะเรื่องของเด็กแต่ก็แบบไม่ได้ถือว่างอแงอะคาโลอะ
แค่รู้ใจอ่ะ แค่รู้ใจเขาก็จบแล้ว ไม่ร้องไม่งอแง
ชอบตรงยิ้มเก่ง ตื่นมาก็ยิ้มยิ้มใส่น่ะทุกคน คนคน น้องสูงกี่เซน ไม่รู้อ่ะ
หกเอ่อหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดกว่า
ดูน้องตลอดน้องเป็นคนอารมณ์ดีมากใช่ค่ะ แม่ย่าคิดถึงจะแย่แล้วไหมคะเนี่ยใช่ แม่คิดถึงเด็กมากเลยกับป๊าป๊าน่ะ โอ้โห บ่ยอมนั่งผมเด้ทุกคน ขอบคุณนะ แรงเยอะใช่อันนั้นเฮ็ดรถแล้วนั่นนั่น พุ่น <laughs> ป้าทำลายโอ้ย ฮัลโหล ห่วงห่วงอันนาเนี่ย อ่ะทำรถโชว์พี่ๆหน่อยพี่ๆอยากดู
เอ้ย
บัตรสีโดนอ่ะบืนบืนบืน
เพื่อนเพื่อน
โอ้ยฮัลโหลเอ่ย
เพื่อน
เออ ให้มันปิ่นเด้อโดดค่ะเด้อมันมา เออ คุณ เบิ่งแน่ล่ะ
เต็มที่เลยลูก
ดูน้องทุกวันเลยค่ะหลงสุดๆตอนนี้
เต็มที่เลยลูกพี่เอาละเอาลูกพี่เอาเต็มที่เลยนะลูกพี่นะ เออห้าโมงหน่อยๆไปกินข้าวนะลูก
หาของให้น้องเล่นเยอะๆน้องจะได้มีพัฒนาการเร็วอุ้ย
อืม
ของเล่นหลายค่ะ <laughs> ไปมองนั่นใหญ่มองนี่ วันนี้สอบผ่านไหมผ่านครับแต่ข้อสุดท้ายมั่ว
<laughs> มึงทำไร
ตื่นเช้ามาป้าป้ารอดูแต่คลิปคาโล
เพื่อนเพื่อน
คุณ
เพื่อน
คลิปนั้นทายไว้หลายหลายแต่ป้าน่ะบ่ค่อยลง <laughs> ส่วนมากยายแหม่มลง ไปดูช่องยายแหม่มเยอะมากนะครับ
<laughs> มีแต่ผู้เดียว มีแต่ผู้เดียว มีแต่ผู้เดียว
คุณ
เขาเปิดเขาเบื่อเขาหนีหมดแล้ว เปิดเบื่อเด็กหน่อยเนี่ย
ชอบตอนเรียนมากค่ะมาดูทุกคลิปเลย สีบอยู่จังใส่ใดก็สร้างแบบคือแบบว่าง่วงมากแค่ไหนถ้าแบบเปิดการ์ดมานี่ดีใจมากเมื่อเช้านี้เพื่อนแบบว่า ค้างอยู่แบบคือรู้แบบไม่รู้เป็นไรอ่ะเมื่อเช้าอ่ะแบบว่าไม่เอาอะไรเลยก็เลยมาร้องอ่านพานเบิงการ์ดหัวเสย
<laughs>
รอดูทุกวันตั้งแต่เกิดเลยค่ะพี่พี่ข้าวหอมขอบคุณครับแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักคาโลนะโอ้ยตด
มักเรียนหนังสือ เออตดเสียงตดนี่นะ เรียนจบแล้วต้องสอบพร้อมว่าสอบบ่ได้ครูห้ามหยุด
<laughs>
<laughs> ครูสิหยุดนักเรียนบ่ให้หยุด
แล้วแบบ บางวันแบบว่าหนูเก็บแล้วนะหนูจะให้ดูแค่สองหมวดพออะไรเงี้ยแล้วค่อยๆเพิ่มเอาหนูเก็บเราบ่ยอมเดสิเบิงอีก เป็น เอฟซี
ให้ครูบัดนี้นักเรียนให้ครูนะเดี๋ยวนี้นะ เออ ควรควร
คุณ โอ้ย
ควร
เอาบัดนี้ผู้ใดเบิ่งไล่มื่อนี้ก็ได้คลิปดีเท่านั้น ก็ดีดจังสี่บู๊มันเนี่ย
นักเรียนให้ครูมันมีที่ไหน
เล่าให้พี่ๆฟังสิเด็กเด็กเรียนดูการ์ดเด็กได้อะไรบ้างเด็กรู้จักอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
พูดน่ะน้ำลาย
โอ้นั่นแม่
น่ะ
เรียบร้อย
<laughs> ย้ายไปไหน
รอก่อนครับแป๊บนึงลูก
เออย้ายไปไหนก่อน
มีแพะด้วยนะใช่ไหม มีสุนัขด้วยนะ อะไรอีก ลา ดองกี้อะไรอีกลิง ลิง แมวใช่ไหม คาร์โลนั่งนั่งนั่งลงว่ะป้าปวดแขนเหรอ <laughs> ยืดใส่ อ่ะ นั่งก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
เอาเบิ้งเด้อ นั่น โอ๊ย กัดแขนซะเนาะนี่แขนนี่กัดซะเนาะ
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
โอ้
นั่ง
นั่นแม่เอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แกล้งเขาเด้
โดนอีกแล้วเว้ย ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหนอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับชุกสบายดีหรือไร
พัดลมมันเย็น
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน มือพันแขวลาน โอ้ย คาโลนั่งแป๊บหนึ่งป้าปวดแขนแล้ว <laughs> ตบมือสวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็ว น่ะ สีบอนะ ว้ายขี้ไล่คักให้ว้ายคนไหนว้ายขี้ไล่คัก
อ่ามาแล้วมาแล้วเนี่ย
วื้อขี้ไล่คักว้ายจะเป็นขี้ไล่เหมือนป๊าป๊ามากพี่เขาบอก
เออเออย้ายเสร็จเป็นเออเสร็จก่อนครับ
เบิ่งในเฮอเอานั่งนะบังป้าเหมือนหรอ
อ่า
อันนี้อ่ะ ขอบคุณครับ แม่บ่เอาหรอก หุ่นสิปัดทิม
คุณคุณ
สิไปแล้วจังเสียทุกคน
นะ
อืม
คุณ
ยองซะเถอะ คุณ
คุณ
โอเคโอเคไปไปไป
ไป
อึ๊บ
ย้ายพายางเด่นจะค่ำเดี๋ยวก็จะไม่กินข้าว
ไปไปเดินเล่นกับยายนะ
ยังไม่กินข้าวโอ้ยโอ้ย
เอา จี้ยืนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยฮัลโหล
นะ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับยายก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ ครับเร็ว
บเอาบเอาเสียงครูเอาขอบคุณครับ คุณ ขอบคุณครับก่อน คุณ ขอบคุณครับไหนขอบคุณครับยังไงขอบคุณครับขอบคุณครับยายก่อน ไม่ดุยาย ขอบคุณครับก่อน
ครูได้ทุกคน
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนไอ้ยิ้มก่อนก็ได้ยิ้มก็ได้
คุณ
คุณ ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหล่อๆก่อนเร็ว ยิ้มก่อนยิ้มให้ยายก่อนเนี่ยเนี่ย คุณ
คุณคุณ
ครับ เฮ้ย คุณคุณคุณ
สวัสดีครับ
คุณคุณคุณ
เนี่ยคนเบื่อแล้ว
คุณอ่ะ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 
ถ้าเฮ็ดม้วนเรียกเรียกแปดเลยสิ
คุณอ่ะ
ป้าปติดกระดุมสูงไหมเฮ้ยคุณหนึ่งสองตุ้งตุ้งตังตังตุ้งตุ้งตังตึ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 งอะตึงตึงตึงเพิ่นมักยกบ่ไหว หันหลังใส่แล้วพอดี ยิ้มใส่ดู อย่าทำตกนะลูกยายเก็บไม่ไหวแล้วนะ นุ่นยิ้มใส่พี่ๆหนุนไม่ยิ้มใส่ป้าได้ไงนน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหล่อๆกันแล้ว
บอยูแล้วทุกคนเอาไปไปไป
เฮ้ย
ขนาดมีพัดลมได้นี่หัวเปียกวะสัน หลานจำมั่มป้าก็ตัวเล็ก <laughs> เออ เอาบาดนีผู้ใดเสียไฟเบอร์ปักตะกร้าก่อน ป้าดหอนเลยบางหันเนาะ บ๊ายบาย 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 เอ้ยมาหาป้าเปล่า มาหาป้าดีกว่าไม่ไปหรอกนะไม่ไปหรอกนะ
ไปไปไปที่เราไป
มา มา
ไปที่เราไป
ทุกคนเบิ่งนี่ เดี๋ยวเจียวให้เบิ่ง
เอาไปไป ไปไป ไปหาป้าไป
ให้เบิ่งเด้อ
เอาไปหาป้าไป ไป
โอเค
หาป้าแป้งนะ
มามาหาป้ามา
ไปเลย
มา
ไปเลยโอ้ยโอ้ยไปไปไป
เอากันนะ
โอ้โอ้โอ้
เอากันเอากัน
โอ้โอ้โอ้ไปไป
ไอ้เยอะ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 
โอ้โอ้พุ่น
ไอ้เยอะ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  อ่าเฮ้ยไอ้เยอะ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 
ไปเลย ไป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 อยู่กับป้าไปไม่ไปแล้ว
เห็นกล่อง ไอ้เยอะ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 
ไป
อ่ากันนะกัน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 
ไป ไม่ไปแล้วยายไม่ไปแล้วยายเปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแล้ว
เห็นกล้องแล้วทุกคน มาอยู่กับป้ามาอ่าอ่าอยู่กับป้าอยู่กับป้าอยู่
ไปไปไม่ไปละ เพื่อนเพื่อน
ไอ้เยอะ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 ไอ้เยอะเยอะ ทุกคนหยอกเป็นคืออย่างนี้
ไป
เอามาหาป้า
ไป ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่ไปดีกว่าไม่อยู่กับป้าดีกว่านะ
อ่ะเปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแล้วยายไม่ไปละ
มามามาหามา มาหาเฮ้ย มากันนะมากันนะวายวายเอาเด็กได้กันนะเอาเด็กได้กันนะเด็กได้กันนะ
ไปไหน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 
เอาเด็กได้กันนะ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  ญาติหนูเอา ยายจะอุ้มไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบายไอ้เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ อ้าวเยอะเยอะเยอะ
เว้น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 
เอาค่ะเลยก็ได้
เว้นงานนานนี้แล้วอะ
ที่ไป บืนไป